รู้รู้ช่วยอะไรเราหน่อยสิ
มีอะไรเหรอ
เราตกชีวะสอนเคมีข้อนี้เราหน่อยสิ
ง่ายจะตาย เดี๋ยวสอน โจทย์ข้อที่ หนึ่ง จงเตรียมสารละลาย copper two sulfate ศูนย์จุดห้า โมลาร์ ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนแรก เราต้องหาจำนวนกรัมของ copper two sulfate มาก่อน โดยเราจะได้จากสูตร G ส่วน M เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน G คือจำนวนกรัมที่เราต้องการหา ส่วน M คือมวลโมเลกุลของ copper two sulfate C คือความเข้มข้นของสารละลายที่เราต้องการ และ V คือปริมาตร จากนั้นก็แทนค่า เราจะรู้มวลโมเลกุลของ copper two sulfate ได้จากการดูฉลากข้างขวดที่ใส่สาร copper two sulfate มีมวลโมเลกุล สองร้อยสี่สิบเก้าจุดหกแปด และเมื่อหาคำตอบออกมาแล้ว จะได้ว่าเราต้องตัก copper two sulfate มาทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง กรัม ทีเนี้ยพอเราได้กรัมน้ำตาลมา เราก็ไปหาวิธีชั่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะฟิล
เออเราจะมาทำอะไรกันคะไมค์
อ๋อ วันนี้เราจะมาเตรียมสารละลาย copper two sulfate ค่ะ หลังจากที่ซูกับกล้องได้คำนวณออกมาแล้วนะคะ คือ สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง กรัมค่ะ
ใครจะทำเหรอคะ ใครจะทำ
อ๋อฉันเองค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็มา set zero ที่เครื่องชั่งกันก่อน ค่ะ พอเรา set zero แล้วนะคะ เราก็จะเอาบีกเกอร์มาวางบนเครื่องชั่งค่ะ แต่บีกเกอร์ก็มีน้ำหนักใช่ไหมล่ะคะ เราก็ต้อง set zero อีกครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะนำสารสาร copper two sulfate มาชั่งค่ะ ในปริมาณที่ไมค์บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง กรัม ค่ะ แล้วก็มาชั่งกันเลยค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดมันก็แบบว่ามือโดนไม่ได้เลยอะถ้ามันเป็น
ยี่สิบแล้วนะ พอปล่อยปล่อย
อ้ายเกินอ่ะทำไมดี
ศูนย์
อ้อยพอดี หลังจากที่เราตวงสาร copper two sulfate เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมาใส่เพื่อให้เป็นสารละลายค่ะ ค่ะ พอเรานำมาทำเป็นสารละลายแล้วนะคะ สารละลายเห็นไหมคะ ก็จะได้สีฟ้าครามสวยเลยค่ะ แล้วก็จะคนสารละลายไปเรื่อยๆจนกว่าตะกอนข้างล่างจะหมดนะคะ อุ๊ย ละลายหมดแล้วอะ
อุ๊ยฉันต้องทำต่อเหรอเนี่ย ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาสารละลาย copper two sulfate เทลงไปในขวดวัดปริมาตร โดยการที่เราใช้กรวยกรองเป็นตัวรองลงไปค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ มันก็อาจจะมีสารละลาย copper two sulfate หลงเหลืออยู่นะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาน้ำเปล่าเทลงไปในนี้ เพื่อทำการกลั้วค่ะ แล้วก็เอามาเทลงในขวดวัดปริมาตรเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบนี้ซ้ำสามครั้งนะคะ จริงๆเราอาจจะไม่ต้องทำสามครั้งก็ได้นะคะ ถ้ายังมีสารละลายหลงเหลืออยู่ แต่ก็ระวังอย่าให้เกิน สองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่า เมื่อเราได้ถึงขีดแล้วนะคะ เราต่อไปเราก็จะทำการเขย่าขวดค่ะ เราเขย่าเบาๆนะคะ อ่า ปิดฝาก่อน อ่ะ เราจะเขย่าจนกว่าสารละลายจะดูเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่า แถแด้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ
จากนั้นโจทย์ข้อที่สองถามว่า โจทย์ข้อที่สองถามต่อว่าจงเจือจางสารละลายจากข้อหนึ่งให้ได้สารละลายใหม่ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า โมลาร์ ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จากโจทย์ที่ถามนั้น เราต้องใช้สูตรในการหาความเข้มข้นก่อนและหลัง นั่นก็คือ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง
ไหนลองแทนค่าดูซิ
เราจะแทน ซี หนึ่ง ด้วย ศูนย์จุดห้า โมลาร์นะ คือความเข้มข้นของสารละลายที่เราเตรียมไว้ ส่วน วี หนึ่ง นะ ติดตัวแปรไว้ก่อน คือปริมาณน้ำที่เราจะมาเติมใช่ไหมล่ะ ทีนี้ ซี สอง อ่ะ แทนด้วย ศูนย์จุดศูนย์เก้า โมลาร์ และ วี สอง อ่ะ แทนด้วย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร คือความเข้มข้นของสารละลายที่เราต้องการ เราก็ทำการย้ายสมการ คือเอา ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดห้า แทนย้ายสมการนะ คิดขึ้นเลขแป๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะแล้วครับ ได้ สิบแปด นะฮะ
ถูกต้อง งั้นต่อไปไปดูวิธีการเตรียมกัน
แถแด้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ
อุ๊ยฉันต้องทำต่อใช่ไหม
ใช่เลยรู้งานมากอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเทลงไปในบีกเกอร์ให้นะเธอจะได้ทำง่ายๆอ่าจับต่อจ้า
หลังจากนั้นนะคะก็ทำการปีเปตขึ้นมา สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่เราปีเปตมาได้ สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วนะคะ เราก็ทำการเติมน้ำให้ถึง หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรตรงขีดนี้นะคะ อย่าให้เกินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเขย่าให้สารเข้ากันค่ะ ทะดาเสร็จแล้วค่ะ
มีใครอยู่ไหมเนี่ย วันนี้นะคะ เราจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเตรียมสารละลายค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะเทคนิคที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือเครื่องชั่งสารนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เครื่องชั่งสารเห็นไหมคะว่านี่มีปุ่มเปิดปุ่มปิดแล้วก็จะกด set zero ที่ตรงนี้นะคะ การกดปุ่ม set zero นั่นก็คือ การที่ว่าถ้าเราชั่งน้ำหนักบนนี้แล้ว พอเรากดปุ่ม set zero ปุ๊บ น้ำหนักบนนี้มันก็จะหายไปทันทีเหมือนไม่มีอะไรวางอยู่ตรงนี้ ก็เหมาะสำหรับการที่เราใช้บีกเกอร์เนี่ยมาวางไว้บนนี้แล้วก็กดปุ่ม set zero เพื่อที่ไม่ให้เครื่องชั่งเนี่ยคิดน้ำหนักของบีกเกอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ตักสารเข้ามาใส่ไว้นะคะ มันก็จะได้น้ำหนักที่แท้จริงค่ะ ไปเทคนิคที่สองนะคะ นั่นก็คือการดูปริมาตรของสารละลายค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสารละลายที่มีสีอย่าง copper two sulfate นะคะ เราก็สามารถที่จะดูปริมาตรได้จากขีดได้เลยค่ะ ดูจากขีดขวดวัดปริมาตรหรือว่าขวดหรือที่ปิเปตนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสารละลายใสไม่มีสีนะคะ เราจะดูยังไง เดี๋ยวดิฉันจะลองปิเปตมั่วๆให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะเราลองสุ่มๆมาดูอ่ะสมมุติประมาณนี้ มาดูกันนะคะ จากตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าขีดเนี่ยอยู่ตรงเลขสองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราดูจากหลอดปีเปตนะคะ เราจะเห็นว่า ปริมาตรในตอนนี้มีอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า เซนติเมตร กำลังสามหรือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องอ่านปริมาตรที่ท้องน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนโค้งๆใต้น้ำนั่นคือท้องน้ำนะคะ เราต้องอ่านปริมาตรที่ตรงนั้นจากสารละลายที่ไม่มีสีค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดให้สะอาดค่ะ เทสารละลายทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ เราก็นำอุปกรณ์เนี่ยไปเช็ดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ เมื่อแห้งเสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บเข้าตู้ค่ะ เพื่อที่ครั้งต่อไปจะได้ไม่เกิดฝุ่นแล้วก็เกิดสารละลายตกค้างนั่นเองค่ะ
อ๋อรู้เรื่องแล้วโอเคเดี๋ยวไปแก้ชีวะก่อนนะเพิ่งสอบตกมาโอเค โอ้ลืมลืมคำตอบต้องเอาไปจด